ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในแมตช์ blade ball กับเพื่อนผมปันปันนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่น blade ball ในเซิร์ฟโปรกัน ดูซิว่าจะรอดหรือไม่รอด คราวที่แล้วผมโดนคนแกล้งเยอะมากนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะโดนอีกหรือเปล่านะ แล้วมันมีคนอยู่ในล็อบบี้ที่มันสามารถปัดบอลได้นะผมนะ แล้วเราก็จะไปดูกันนะ โอเค wait for player นะ เลือกคลาสสิกไปเลย ปันปันนายยังเต้นตรงนี้อยู่อีกเหรอ <laughs> ยังยังไม่หลุดเลยนะ ติดใจกับไอเสียงเมื่อกี้
นอนนอนนอนนายมาอยู่ใกล้แบบตัวเรานะนายมาอยู่ใกล้ตัวเรา ตัวนอนนอนนอนมาอยู่ใกล้ตัวเราหน่อยนะ
อือฮึ
เอ๊ะตัว
คามุย คุณเป็น ที วี แมนตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณเป็น ที วี แมนตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เมื่อกี้ไงเราเป็นทีวีแมนตั้งแต่เมื่อกี้
ตั้งแต่เมื่อหนึ่งนาทีที่แล้ว
ไม่
เรื่องตึงดึงดึงโอ้แมนโอ้ my god ปัดใช้ skill อืม
ถ้านายปัด skill นี้มาหาเราเรากดเรากดใช้ skill นี้ทันแน่
เอ้ย เอ้ย ผมกลัว พอมันเป็นอย่างเงี้ยผมโคตรกลัวเลยทุกคน โอเค อุ๊ย โอ้ โอ้ โอเค ไม่มีอะไร ว้าว ว้าว เย้ โอ้ เย้ อ้า ไม่นะ ผมตาย ผมจะมาดูปันปันเล่นนะครับ ผมจะมาดูว่าปันปันเขาทำอะไร ปันปันเขาคามุยอยู่เหรอ
เราเป็นทีวีแมนอยู่
ผมว่า ผมว่าผมเปลี่ยน skill เป็น freeze ดีกว่า เดี๋ยวได้แกล้ง โอ้โห โอ้โห
โหอย่างอย่างกับสโมเกอร์มาเอว เราเป็นทีวีแมนตั้งแต่เมื่อกี้เพื่อน
ปันปันใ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 ช้ freeze หน่อยดิ แล้ว แล้วเดี๋ยวเรานับสามสองหนึ่งกด freeze
ไม่ไม่เรายังไม่ตายเรายังไม่ตายโว้
อ๋อนั่นไง ยังไม่ตาย ยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย ยังไม่ตายตายเลย <laughs> เดี๋ยวผมไปอัดตาต่อไปนะผมนะ โอ้ย ฉันหกร้อยกว่าแล้วเพื่อน โอเคนะครับตาต่อไปมาเริ่มเลยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วผมไปเผลอไปอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้โห ปันปันนายเอาฟีดมาเปล่า นายเอาฟีดมาเปล่า
การจะใช้น้องผ่าน
เพื่อนนายกดฟีดเลย
ตู้
กดฟีดตามมาดิ <laughs> เกลูกบอลเกลูกบอล
นี่แน่ ข้าได้หนึ่งคนละ
โอ้ยผมกลัวมากเลยเวลาเขาเล่นยังโกเอกันสองคนน่ะ
อ๋อฉันก็ไม่ต่างจากนายหรอกฉันก็กลัวเหมือนกันแหละ
อืมผมกลัวเวลาเขาเล่นยังโกเอกันน่ะแบบแบบคนอื่นอยู่ด้วยอ่ะแล้วมันมีสองคนที่ไปเล่นยังโกเอกันอยู่อ่ะโอ้ยไม่นะมันไปไป
แล้ว
ดึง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 
ไปแล้ว ไปแล้ว อืมใช้คูณดีดีไหมนะ ใช้
ดี รอเอ้ยคือมันคือมันจะมีแบบแกล้งคนอยู่นะเว้ยมันมันจะมีแบบทำให้คนเขาเสียจังหวะ ผมว่ามันก็น่าสนใจดีนะ skill pool
ไอ้ต่อ ต่อที่ ต่อที่มีว่าไป
งับ
มาใช้คูณแก้ปัญหาของที่มีดีกว่า
อุ๊ย อุ๊ยระวังนะบางทีพูอะบางที skill pool มันมีโอกาสตายได้นะทุกคนนะ ก็ บางที
เออดึง
บางทีเรายังไม่ทันตั้งตัวนะทุกคนก็ อ้าวอะไรคลิปคลิปผ่านกันแบบ โอเค ก็มาเริ่มตาต่อไปกันเลยนะครับ อุ้ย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 อะไรนะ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 ทำไมเขาไปอยู่ในล็อบบี้ มัน bug หรือเปล่า เอาจริงๆ bug นี้มันก็เคยมีใน Murder นะผมนะที่ เวลาเกมมันเริ่มแล้วแต่ว่ามันกลับไปอยู่ในล็อบบี้นะครับผมนะ อืมตั้งขอจังหวะตั้งตัวในการกด freeze โอ้ ผมก็เคยเป็นมันจะมีเออเอ้าเอ้าแล้วผมตายได้ไงอ่ะทุกคนฮะ <laughs> เออ แปลกดีทุกคน
เอาตัวแล้ว
โอ้หายตัว โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูตาต่อไปกันดีกว่าเมื่อกี้ผมงงนะ เอ แล้วเราอัดแล้วอะเพื่อน โอเค เมื่อกี้ปันปันไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ ปันปันนะอย่ารีบขนาดนั้น ไม่ต้องรีบส่ง โอ้โห เออ ไม่เป็นไร อันนี้นายส่งในไลน์กลุ่มหรือเปล่า ฮะ อ้าว โอ้โห อะไรของนายปันปันทำไมนายไม่ทำไมนายไม่ อัดทีเดียว แล้วก็เอามาเอามาลงเลยอ่ะ โอเคนะครับ อะไรวะเนี่ยทุกคน ผมปวดหัวมากเลย อะไรก็ไม่รู้ของเขานะครับ ขอสามคำให้ปันปันนะครับผมนะ พิมพ์มาในคอมเมนต์นะทุกคนนะ
ว่ามาตาม
โอเค ผมมาอยู่ในตา อุ้ย ตาที่มันโชคร้ายนี่เอง โอ้ผมมัวแต่พูดทุกคน ทำไมมันพลาดบ่อยจังเลย ทำไมเวลาผมเล่นแบบไม่ได้อัดแล้วคือ ผมเล่นโคตรเทพเลยอ่ะ เอ่อ แต่แต่พอแต่พอแบบมาอัดคลิปนี่คือตายรัวๆเลย แล้วคือโชคร้ายแบบตาย คนแรกๆนะผมนะ ผมก็ไม่เข้าใจเป็นอะไร แล้วก็ไปดูมุมมองปันๆกันครับ เกมเริ่มนะครับทุกคน เอ่อ มาเล่นกันเลยคราวนี้ผมจะมีสติสมาธิมากขึ้นนะ ผมจะจดจ่อมากขึ้น ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะทุกคนนะ ขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยนะครับสำหรับตานี้ ปุ๊บอ๋อ ไปดูมุมมองปันปันกันต่อเลยครับทุกคน อันนี้ผมจะไม่อัดนะ ผมจะดูอย่างนี้เลย ปันปันไม่ต้องอัดปันปันไม่ต้องอัด
ได้ได้ได้
โอ้ปันปันเขากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้ยมีคนยังโกเอ มีคนอ้อนั่นไงครับทุกคนเนี่ยแหละคือสาเหตุสาเหตุที่ผมกลัว ปันปันโดนลูกหลงเลย เนี่ยแหละที่ผมกลัว
ดูบอ
โอเค
ไอ้แค่แบบ
<laughs> โอเคนะครับ ไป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 ดูตาต่อไปกันเลย มาดูตานี้กันเลย โอ้ผมเป็นคนแรกที่ได้บอลด้วย โอ๊ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย คือเขาอัปเดตใหม่นะครับว่าฟีดมันต้องกดตอนที่บอลมันมาหาเรานะ มันกดแบบตอนไหนก็ได้เหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับผมนะ อันนี้ก็อ้าผมเสียดายมากๆเลย ผมจะไปดูปันปันว่าปันปันเขาทำอะไร อ้าวโอเค คิดว่าปันปันตาย <laughs> เออทำไม
ยังไม่ตายไป
รู้
ไม่ตาย
อุ้ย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 โอเค ผมอยากให้ปันปันเขาไอ้นี่ผมอยากให้ปันปันเขาอยู่นานๆ
กำลังหนองอยู่เนี่ยเรากำลังหนองี
อุ้ย อุ้ยบ ตูมดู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 ม เอ้ย เอ้ย กดล่องหน ผมว่าผมเอาล่องหนดีกว่าเยอะเลยนะทุกคน
ดู
ไอ้ดูนะครับผมนะ แล้วเรา
ได้
skill ไว้ดู
ได้
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  เย้แฮ่ ว้าว โอ้ อุ้ยอืมโอ้ no โอ้ no อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้ามา ทุกคนโอเคไปดูตาต่อไป โอ้ทำไมผมต้องตายตลอดด้วยผมไม่เข้าใจ อุ้ยมีคนกดฟรีซ ผมก็อยู่เฉยๆละกันนะ ผมต้องการใช้สมาธิอย่างหนัก เวลา ตอนนี้ผมเอาล่องหนมานะก็น่าจะดีหน่อย อุ้ยอ่ะ อุ้ยหลุมดำมันมาอยู่แถวๆผมผมกลัว ผมไปก่อนละ ปันปัน
มันไปตายแล้วเหรอ
นี่อยู่นี่ เมื่อกี้ผมให้ตัวนะครับ อุ้ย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  ปันปันเราจะต้องไปสู้ อะ
ได้ไม่ได้
ฮะฮะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทุกคน
ไม่ลงน้องฆ่านายเมื่อกี้น้องฆ่านายไว้ไอ้ตัว
ไอ้ อะไรเนี่ยทุกคน ผมไม่เข้าใจอัดคลิปที่ไรตายตลอดเลย โปรเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่เกี่ยวด้วยนะคลิปที่แล้วผม
จับคนคน แล้วเรียกคน
ฮะ โอ้ โอเคนะครับพอดีปันปันเขา เอ เอฟ เค นะก็ไป เข้าห้องน้ำนะครับ อุ้ย เดี๋ยวผมมาเล่นเองคนเดียวแหละ ผมกลัวมากเลยทุกคน มันมีแต่คนเทพๆอ่ะ ผมกลัวไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้ขาวนี้ เมื่อกี้ทุกคนเห็นเลยปะเมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วปะ ผมหายตัวปุ๊บเขาตายเลย ปิด เคเค no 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 God please no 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 please no please no please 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 no please ผมหาที่ยืน กลัว บนเซิร์ฟเวอร์ผมอาจจะต้องเล่นระยะไกลหน่อยอ่ะ ทีนี้แล้วผมระแวงนะผมเล่นระยะไกลนะเพราะว่ามันมีแต่คนมันมีคนแกล้งอ่ะทุกคน คลิปที่แล้วอ่ะ โอเคปันปันมาแล้วนะครับแต่ก็อยู่ในล็อบบี้เหมือนเดิมนั่นแหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมขอหายตัวก่อนเรื่องนี้ผมขอไม่ยุ่งด้วยละกันนะ ไม่เราจะชนะไหมทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกดไลค์กด subscribe เร็ว โอ้โถไอ้นี่มันใช้ skill ดึงอ่ะ ไอไอตัวหัวขาวเมื่อกี้ อันนี้ผมขออัดต่อเนื่องนะ ผมขออัดต่อเนื่องนะครับ พอดีว่ามันจบตามเมื่อกี้พอดี โอ้ ดูดิ ตอนนี้ผมจะรอดไหมมาลุ้นกัน เป็น ถ้าทุกคนกดไลค์กด subscribe ผมจะมี อี พี ต่อมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ The Strongest ผมก็จะมาลงใหม่ มามาทำคลิปอีกนะผมนะ The Strongest ไม่ได้ทำนานแล้วนะนะครับทุกคน แล้วก็ Murder นะที่ไม่ได้ทำนานนะ เดี๋ยวผมมาทำให้อีกทีนึง ตาต่อไปตาสุดท้ายนะครับผม นี่ เราตายแล้วเพื่อน เราตายแล้ว หวัดดี เรายังไม่ตาย
อ๋อในตายแล้ว
<laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อู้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 
แหลกแหลก แหลกรัวๆนี่แหลกรัวๆแหลกรัวๆ
อู้อู้อู้ อู้อู้อู้ ไม่ นะ ไว้อะไรโดยการกดไลค์กด subscribe ให้ปันปันนะครับ ปันปันเขามี TikTok นะทุกคน แต่ผมแต่มันไม่มีวิดีโอให้ดูนะ ผมไม่สามารถดูวิดีโอเขาได้ โอ้โห แต่ ออฟแล้วทุกคน มันวิ่งไปวิ่งมา เอ้ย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  ไม่ โอ้โอ้ ใจยังหัวใจมันยังเต้นแรงอยู่เลยทุกคน เมื่อกี้มันตื่นเต้นนะเออ เจอคนที่เขาใช้ skill Reaper นะครับ อันนี้ก็จะมาสลับที่กับผมทำไม เอ้ยอย่าเอ้ยอึ้ง แผนผมอะ อืม ตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อ สวัสดีฉัน ตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ เดี๋ยวเรามาอยู่ด้วยกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่าดิไม่งั้นเราล่องหนนะ เรานะ
เราก็ล่องหน อุ้ยปัดปัดปันปัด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 ปัน ปันปัดปัดปันปัดปัด ขอขมุยแป๊บหนึ่ง ผมอยากมาอยู่ตรงนี้ทุกคน
ไอ้ตู้
โอ้ แมวหายตัวเลย ไอ้ตัว ว้าว
เงียวเงียว
นายอยู่กับเราสินะ โอ้ ผมผมฆ่าปันปันผมฆ่าปันปันทุกคน อะไร
พูดเล่นพูดเล่น
โอ้โห โอ้ยคนเดิมทุกคนคนเดิมเลยอ่ะ มันกดล่องหนไม่ได้นะ โอ้ยอะไรอ่ะทุกคนผมก็กดแล้วนะ มันเกิดอะไรขึ้น ไอเว็กซ่าเอ้ยไม่ใช่เว็กซ่านี่ใช่ปะใช่เว็กซ่าไหมเนี่ยหรือหรือคนอื่น น่าจะไอเว็กซ่าไอเว็กซ่า
ได้จ้า
ผมเกลียด
ไม่ครับ
ดูดูหน้าตามันซะก่อนดูหน้าตามัน <laughs> ดูหน้าตามันซะก่อน <laughs> โคตรเกลียนเลยทุกคนโคตรเกลียนเลย
หน้าตามันเป็นมันน่าเกลียด
เอ้ยอุ่นใจลงคลิปอะไรอ่ะ อุ่นใจลงคลิปทุกคน อุ้ยมันซ้อนมันซ้อน แปวแบบเดียว ดูหน้ามันอีกรอบนะ <laughs> ดูหน้ามันอีกรอบดืด ผมจะไปอยู่ตรงนี้เลย แหววสวัสดี <laughs> อ้าผมไม่น่าเก่ง <laughs> ไปดูปันปันกันครับไปดูปันปันโอเค เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะโครงกระดูกลอยฟ้าเหรอ <laughs> โครงกระดูกลอยฟ้าเป็นไปได้ไง ผมเห็นโครงกระดูกลอยฟ้าอ๋อผมสุ่มสปินได้พอดีเลยนะอ่าผมไปสุ่มกันดีกว่า มาดูกันว่าดวงผมจะเกลือหรือไม่แต่ผมว่าเกลือนะ โอเคนะ เออผมไม่แน่ใจว่ามันช่วยอะไรช่วยอะไรปะอ๋อนี่ไงมันมันจะทำให้สุ่มเร็วขึ้นนะทุกคน นะก็ไปดูตาต่อไปเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ตาต่อไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วจะเป็นคลิปอะไรมาติดตามชมกันได้เลยจะเป็นเพื่อนคนไหนเดี๋ยวผมจะแนะนำนะ เย้เย้เย้มามันปานอยู่ไหน
ไอ้ตู่ เขาเผลอกดเข้าเข้าไหน
เบื่อ ว้าวทุกคนเออ บ๊ายบายปันปันบ๊ายบายกัน
บาย